ยี่สิบ ธันวาคม คือวันที่เอ่อเหมือนเสียงปืนนัดแรกของการเลือกตั้งทั่วไปปี หกเก้า จะดังขึ้นอย่างไม่เป็นทางการ
ก็คือการเปิดให้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกแง่มุมของกระบวนการนี้กันเลย จากข้อมูลของกกตนะครับ เป้าหมายของเราไม่ใช่แค่อ่านคู่มือ แต่คือการทำความเข้าใจกลยุทธ์ หาจุดที่คนมักจะพลาดกัน แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับก้าวแรกที่สำคัญมากๆก้าวนี้ครับ
คำว่าก้าวแรกที่สำคัญที่สุดนี่ไม่เกินจริงเลยนะคะ เพราะการเลือกตั้งล่วงหน้ามันเป็นเหมือนวาล์วนิรภัยของระบอบประชาธิปไตยเลย เปิดโอกาสให้คนที่ไม่สะดวกในวันเลือกตั้งจริง ซึ่งก็คือวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า
ครับ
เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากประกาศของกกตโดยตรง แต่เราจะพยายามมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ตัวอักษร ว่าแต่ละข้อเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่น่าจะกดดันที่สุดก่อนเลย
เรื่องเวลาเหรอคะ
เรื่องของเวลาครับ วันเลือกตั้งจริงคือ แปด กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า วันเลือกล่วงหน้าคือ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า แต่ช่วงเวลาลงทะเบียนเนี่ยสิครับ คือพรุ่งนี้ ยี่สิบ ธันวาคม หกสิบแปด ไปจนถึงแค่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เท่านั้นเอง
อืม
นับนิ้วดูแล้วก็ประมาณ สิบเจ็ด วัน โห ทำไมมันสั้นขนาดนั้นล่ะครับ รู้สึกเหมือนโดนบีบเลย
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ กรอบเวลา สิบเจ็ด วันนี่น่าสนใจนะ ถ้าเราเทียบกับการเลือกตั้งครั้งก่อนๆ จะเห็นว่ากกตมีแนวโน้มที่จะบีบขั้นตอนให้มันเอ่อกระชับขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ในมุมหนึ่งอาจจะเพื่อลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ทำให้มันเร็วขึ้น แต่ผลกระทบโดยตรงก็ตกอยู่กับประชาชน ที่ต้องตื่นตัวแล้วก็วางแผนเร็วขึ้นมาก
แปลว่าใครที่ชอบทำอะไรนาทีสุดท้ายนี่
เสี่ยงสูงเลยค่ะ
โอ้โห ยุ่งๆอยู่ อาจจะลืมไปเลยก็ได้
ใช่ค่ะ มีโอกาสสูงมาก
แค่ สิบเจ็ด วันจริง ๆ มันหมายความว่าเราต้องตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำแทบจะทันทีเลย แล้วแบบนี้ทางกกตเขามีช่องทางไหนที่มันง่ายๆ เร็วๆ ให้เราบ้างไหมครับ หรือว่าทุกคนต้องลางานไปที่อำเภออย่างเดียวเลย
นั่นเป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ เพราะในเมื่อเวลาจำกัด ความสะดวกของช่องทางก็ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก กกตจัดเตรียมไว้ให้ สาม ช่องทางหลักๆ ซึ่งแต่ละช่องทางก็มีแบบบุคลิกข้อดีข้อเสียต่างกันไป
เหมือนเลือกเครื่องมือให้เหมาะกับงาน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาดูกันทีละเครื่องมือเลย เริ่มจากวิธีที่คลาสสิกที่สุดก่อนเลยเป็นไงครับ การไปยื่นด้วยตัวเอง
วิธีนี้คือการไปที่สำนักงานทะเบียนอำเภอหรือสำนักงานท้องถิ่น ถ้าอยู่ต่างประเทศก็ไปที่สถานทูต
ครับ
ข้อดีของมันคือ เป็นวิธีที่แน่นอนที่สุด เหมือนไปซื้อของที่หน้าร้าน ได้ของกลับบ้านชัวร์ๆเอกสารมีปัญหาตรงไหน เจ้าหน้าที่บอกได้ทันที แก้ไขกันตรงนั้นเลย โอกาสผิดพลาดแทบจะเป็นศูนย์
แต่ข้อเสียก็น่าจะ
ก็ตามที่คาดเดาได้เลยค่ะ คือต้องใช้เวลา ต้องเดินทาง แล้วที่สำคัญคือทำได้เฉพาะในวันและเวลาราชการเท่านั้น
อ๋อ
ใครทำงานประจำก็อาจจะต้องลางานกันเลยทีเดียว
นึกภาพออกเลยครับ ว่าเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยสุด แล้วก็สะดวกน้อยที่สุด เหมาะกับคนที่มีเวลาอยากได้ความชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเป็นตัวเลือกที่สองล่ะครับ การยื่นทางไปรษณีย์อันนี้น่าจะช่วยคนที่ไม่สะดวกเดินทางได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ นี่คือตัวเลือกสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทาง หรืออยู่ไกล แค่เตรียมเอกสารให้ครบ แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปตามที่อยู่ของสำนักงานทะเบียนในเขตของตัวเอง แต่มีจุดที่ต้องระวังมาก ๆ และเป็นกับดักที่หลายคนอาจจะตกม้าตายได้
คืออะไรครับ
คือ กกตจะยึดเอาวันประทับตราไปรษณีย์เป็นหลัก ไม่ใช่วันที่เอกสารไปถึง
อ๋อ หมายความว่าต่อให้เราส่งวันที่ ห้า มกราซึ่งเป็นวันสุดท้าย แต่ถ้าไปส่งตอนเย็นมาก จนเจ้าหน้าที่เขาประทับตราเป็นของวันที่ หก แบบนี้ก็คือ
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทัน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือความเสี่ยงเลย นึกภาพออกเลยว่า ถ้าใครส่งวันที่ ห้า มกราตอนเย็นๆ นี้คงต้องลุ้นตัวโก่งเลยว่าจะประทับตาทันไหม และยังไม่นับความเสี่ยงเรื่องเอกสารตกหล่น หรือความล่าช้าในการจัดส่งอีกนะคะ
อืม
แม้จะยึดวันประทับตาเป็นหลัก แต่การส่งแต่เนิ่นๆ ก็ยังปลอดภัยกว่าเสมอ ดิฉันเคยเจอเคสที่เพื่อนส่งเอกสารราชการไป แต่กรอกรหัสไปรษณีย์ผิดไปตัวเดียว
โห
เอกสารไปวนอยู่ที่ไหนไม่รู้เกือบสัปดาห์ โชคดีที่ส่งแต่เนิ่นๆ เลยยังทัน ถ้าเป็นเคสนี้แล้วส่งวันท้ายๆนี่จบข่าวเลยค่ะ
ฟังดูแล้วก็ยังมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละครับ มาถึงช่องทางที่ สาม ที่ผมว่าหลายคนน่าจะรอฟังเลย คือการยื่นผ่านอินเทอร์เน็ต เพราะมันน่าจะเปลี่ยนเกมสำหรับคนยุคนี้เลยใช่ไหมครับ สะดวกรวดเร็ว
ใช่ค่ะ นี่คือช่องทางที่ทันสมัยและสะดวกที่สุด สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่กกตกำหนด ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบ ธันวา ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ ห้า มกราเลย
โอ้โห กดตอนไหนก็ได้
ค่ะ แต่มันมีแต่ตัวใหญ่ ๆ อยู่ค่ะ
แต่มีเงื่อนไขอะไรอีกครับ
เงื่อนไขสำคัญมากด้วยค่ะ คือช่องทางออนไลน์นี้ใช้ได้เฉพาะคู่ที่ต้องการลงคะแนนนอกเขตเลือกตั้ง และนอกราชอาณาจักรเท่านั้น
เดี๋ยวสิครับ ผมงงตรงนี้ หมายความว่าถ้าผมมีทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพ แล้ววันเลือกตั้งล่วงหน้า ผมก็จะไปเลือกในกรุงเทพนี่แหละ แต่คนละเขตกับทะเบียนบ้านแบบนี้ใช้ได้
ใช่ค่ะ แบบนั้นได้
แต่ถ้าผมมีทะเบียนบ้านอยู่เขตบางกะปิ แล้วอยากจะไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่หน่วยเลือกตั้งกลางในเขตบางกะปิเอง แบบนี้กลับใช้ช่องทางออนไลน์ไม่ได้ ต้องไปยื่นเอกสารเอง หรือส่งไปรษณีย์เท่านั้น ผมเข้าใจถูกไหมครับ
เข้าใจถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
โห มัน มันดูขัดขัดๆกันนะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ในเมื่อมีเทคโนโลยีที่สะดวกที่สุดแล้ว ทำไมถึงจำกัดการใช้งานให้แคบลงแบบนั้นล่ะครับ
อืม
มันมีเหตุผลเบื้องหลังไหมครับ เรื่องความปลอดภัยหรืออะไรแบบนี้
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจเบื้องหลังเรื่องนี้มันมีหลายมิติ หนึ่งคือเรื่องทางเทคนิค การลงทะเบียนในเขต มันผูกกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจง
ครับ
การแยกคนในเขตออกมาจัดการแบบแมนนวลอาจจะง่ายต่อการบริหารจัดการข้อมูลของเจ้าหน้าที่มากกว่า เพื่อป้องกันความสับสน สอง อาจเป็นเรื่องของเออประวัติศาสตร์การพัฒนาค่ะ ระบบออนไลน์อาจจะถูกออกแบบมาตั้งแต่แรก เพื่อแก้ปัญหาให้คนไกลบ้าน
อ๋อ
คือคนนอกเขตกับนอกราชอาณาจักร การขยายผลมาสู่คนในเขต อาจจะมีประเด็นเรื่องการยืนยันตัวตนที่ซับซ้อนกว่า หรืออาจจะยังไม่มีความพร้อมในทางปฏิบัติ
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วครับ เหมือนกับว่าระบบถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาหนึ่ง แต่ยังไม่ได้ถูกพัฒนาให้ครอบคลุมทุกกรณี
ใช่ค่ะ เลยทำให้เกิดความลักลั่นแบบนี้ขึ้น
ชัดเจนเลยครับว่าก่อนจะเลือกช่องทางไหน ต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อน ว่าจะไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่ไหนกันแน่
ถูกต้องค่ะ การเลือกช่องทางเนี่ย มันก็เหมือนการจองตั๋วคอนเสิร์ตนะคะ
ยังไงครับ
ไปยื่นเองก็เหมือนไปซื้อที่เคาน์เตอร์ ชัวร์สุดแต่ต้องเสียเวลา ส่งไปรษณีย์ก็เหมือนฝากเพื่อนซื้อ สะดวกดีแต่ก็ต้องลุ้นหน่อยว่าจะได้ตั๋วชัวร์ไหม ส่วนออนไลน์ก็เหมือนกดจองผ่านแอป เร็วมากแต่มีเงื่อนไขเยอะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะกดได้
การเลือกผิดวิธีก็เท่ากับอดดูคอนเสิร์ตเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ โอเค สมมุติว่าตอนนี้ผมตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกตั้งนอกเขต และจะลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่สะดวกที่สุด แต่ผมจะไปเลือกที่ไหนล่ะ ตอนนี้เรารู้หรือยังครับว่า สถานที่เลือกตั้งกลางทั่วประเทศมีที่ไหนบ้าง
นั่นคือจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปที่ทุกคนรอคอยค่ะ ณ วันที่เราคุยกันนี้ กกตยังไม่ได้ประกาศรายชื่อสถานที่เลือกตั้งกลางทั้งหมดออกมาอย่างเป็นทางการ
อ้าว
ไม่ว่าจะเป็นสำหรับในเขต นอกเขต หรือหน่วยพิเศษสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ แต่ในเอกสารของกกตก็ระบุไว้ชัดเจนว่า จะประชาสัมพันธ์รายละเอียดทั้งหมดให้ทราบก่อนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
อ๋อ ก่อนวันเริ่ม
ใช่ค่ะ ซึ่งก็คืออย่างช้าที่สุดก็ภายในวันนี้แหละค่ะ ดังนั้นผู้ที่สนใจก็ต้องคอยติดตามประกาศจากกกตอย่างใกล้ชิดเลย
เข้าใจครับ แปลว่าข้อมูลจะมาพร้อม ๆ กับที่เปิดให้ลงทะเบียนพอดี ทีนี้มันมีอีกสถานการณ์หนึ่งที่ผมอยากจะถามครับ สมมุติว่าผมลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเรียบร้อย วางแผนทุกอย่างอย่างดี แต่ปรากฏว่าวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่เป็นวันเลือกล่วงหน้าเนี่ย เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริง ๆ เช่น ผมป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน หรือมีภารกิจด่วนที่เลื่อนไม่ได้ทำให้ไปใช้สิทธิไม่ได้ แบบนี้จะถือว่าผมขาดเลือกตั้งไหมครับ
คำถามนี้สำคัญมากเลย และมันนำเราไปสู่เรื่องการแจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งถือเป็นกลไกที่เป็นตาข่ายความปลอดภัยหรือ safety net ของผู้มีสิทธิเลือกตั้งเลย เพราะการไม่ไปใช้สิทธิโดยไม่แจ้งเหตุผล อาจจะทำให้ถูกจำกัดสิทธิทางการเมืองบางอย่างในอนาคตได้
อ๋อ เรื่องนี้นี่เองที่หลายคนอาจจะลืมไป แล้วเราจะแจ้งเหตุได้อย่างไรบ้างครับ ยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ กกตออกแบบมาให้ค่อนข้างสะดวก คือสามารถแจ้งเหตุผลผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ หรือจะทำเป็นหนังสือยื่นต่อนายทะเบียนก็ได้
ครับ
ส่วนกรอบเวลาก็ค่อนข้างยืดหยุ่นมาก คือสามารถแจ้งได้ สอง ช่วงเวลา คือภายใน เจ็ด วันก่อนวันเลือกตั้ง หรือภายใน เจ็ด วันหลังวันเลือกตั้งก็ได้ค่ะ
แจ้งหลังเลือกตั้งก็ได้เหรอครับ อันนี้ดีมากเลย
ใช่ค่ะ
เพราะเหตุฉุกเฉินส่วนใหญ่มันก็เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันนี่แหละ
ใช่ค่ะ ระบบพยายามจะเข้าใจและรองรับเหตุสุดวิสัยที่อาจเกิดขึ้นได้จริง ๆ ดังนั้นใครที่รู้ตัวล่วงหน้าว่าจะไปไม่ได้ หรือเพิ่งเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น ก็ควรใช้ช่องทางนี้เพื่อรักษาสิทธิของตนเองไว้อย่างเต็มที่
เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากจริง ๆ ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอะไร พอเราคุยกันมาทั้งหมด เหมือนจะเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับว่ากระบวนการเลือกตั้งปี หกเก้า มันได้สตาร์ทเครื่องไปแล้วจริง ๆ
อืม ใช่เลยค่ะ
การเตรียมตัวลงทะเบียนล่วงหน้าในช่วง สิบเจ็ด วันอันสั้นนี้ คือบททดสอบแรกเลยว่า เราในฐานะพลเมืองมีความตื่นตัวและพร้อมแค่ไหน สิ่งที่ต้องทำก็คือ ถามตัวเองว่าจะไปเลือกที่ไหน เลือกช่องทางลงทะเบียนให้ถูกกับเงื่อนไขของตัวเอง และที่สำคัญที่สุด คือต้องลงมือทำภายในเส้นตายวันที่ ห้า มกราคมให้ได้
ถูกต้องค่ะ การเตรียมตัวที่ดีคือหัวใจสำคัญ และถ้าเรามองภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมด จะเห็นภาพสะท้อนโครงสร้างพื้นฐานทางประชาธิปไตยของไทยในปัจจุบัน ที่เป็นลูกผสมระหว่างระบบราชการแบบดั้งเดิมที่เน้นความถูกต้อง กับความพยายามจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาอำนวยความสะดวก
ครับ
ซึ่งบางครั้งมันก็ยังเชื่อมกันได้ไม่สนิทดีนัก อย่างที่เราคุยกันเรื่องข้อจำกัดของระบบออนไลน์
จริงด้วยครับ มันทำให้เห็นรอยต่อระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่อยู่ในกระบวนการเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ และข้อมูลทั้งหมดที่กกตนำเสนอมาทั้งช่องทางที่หลากหลาย ทั้งแบบดั้งเดิมและแบบออนไลน์ มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดต่อไปค่ะ ว่าในอนาคตข้างหน้า ภาพสุดท้ายที่เราอยากเห็นคืออะไร เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทในการทำให้การใช้สิทธิเลือกตั้งเป็นเรื่องที่ง่าย และไร้รอยต่อสำหรับพลเมืองทุกคนได้อย่างไร ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ใดบนโลก หรือมีข้อจำกัดทางกายภาพแบบไหน
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ลองจินตนาการดูสิคะว่า ถ้าวันหนึ่งการเลือกตั้งมันง่าย และปลอดภัยเหมือนการทำธุรกรรมผ่านแอปธนาคารบนมือถือ มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีค่ะ แต่เป็นเรื่องของความไว้วางใจ
ความไว้วางใจ
ค่ะคำถามที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่ว่าเราจะมีการเลือกตั้งออนไลน์สำหรับทุกคนได้เมื่อไหร่ แต่อาจจะเป็นสังคมไทยต้องมีอะไรอีกบ้าง เราถึงจะไว้วางใจในระบบได้อย่างสมบูรณ์ จนกล้าที่จะให้เสียงของทุกคนถูกส่งไปถึงคูหาเลือกตั้งผ่านช่องทางดิจิทัลได้จริง ๆ เรื่องนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมต้องขบคิดและสร้างมันขึ้นมาด้วยกันต่อไปค่ะ